สวัสดีครับนะครับผมช่างหัดนะครับก็คลิปวิดีโอนี้นะครับก็มารีวิวปลั๊กนะครับเป็นปลั๊ก AC 10 ช่องตัวนี้นะครับที่เคยรีวิวไปนะครับก็วันนี้นะครับก็มีลูกค้าสั่งประกอบนะครับผมก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นนะครับ ลูกค้าต้องการใช้งานหนักนะครับก็ข้างนอกก็เป็นสายใหญ่ข้างในก็เป็นสายเบอร์ใหญ่นะครับแต่คลิปวิดีโอนี้นะครับที่มารีวิวเนี่ยนะครับก็จะมา ให้ลูกค้า ดูว่านะครับลูกปลั๊กเนี่ยมันใช้งานได้จริงๆนะครับว่ามันเสียบได้จริงๆนะครับเพราะลูกค้าบางคน ซื้อไปนะครับแล้วเสียบไม่เข้านะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ ผมก็หาปลั๊กเท่าที่ผมมีนะอันนี้ก็คือปลั๊กปีนะครับ ปลั๊กปีปลั๊กมิกทั่วไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลั๊ก power นะครับแบบนี้ก็ถือว่ารุ่นใหญ่สุดแล้วนะครับเท่าที่ เคยเห็นนะครับอันนี้ก็เป็น นะฮะเป็นพวกปลั๊กนะครับ นะฮะสามขานะฮะ แล้วก็อันนี้จะเป็นปลั๊ก power ประกอบทั่วไปนะฮะแล้วก็จะมีปลั๊กกลมแบบนี้นะครับเท่าที่ผมหาได้นะครับ ก็โอเคเดี๋ยวผมจะลองเสียบให้ดูนะครับอันนี้เป็นปลั๊กปีคอร์สนะครับเป็นปลั๊กปี นะฮะทั่วๆไปนะครับนะครับ นะฮะแล้วก็ นะครับเสียบได้นะครับนะฮะ ดึงออกง่ายนะครับ นะครับ นะครับเนี่ยนะครับเสียบได้นะครับ เสียบเข้าไปสุดเลยก็ได้นะครับ นะครับเสียบได้เห็นไหมครับ อันนี้คือข้างหน้านะครับข้างหลังก็เหมือนกันนะครับข้างหลังก็เหมือนกัน แป๊บนึงครับ นะครับก็ปลั๊กปีนะครับก็ลองเสียบให้ดูแล้วนะครับ ด้านหลังนะครับ นะฮะ นะฮะเข้าได้นะครับ นะครับ อันนี้คือปลั๊กปีนะครับเรียบร้อยผ่านนะครับอันนี้คือปลั๊ก power ประกอบทั่วไปนะครับสาย2 2 x 2.5 นะครับก็ลองเสียบดูนะฮะ นะครับ นะครับ เห็นไหมครับว่า มันเสียบได้นะครับ นะครับ <laughs> นะฮะ นะครับ นะฮะมันเสียบได้นะครับ ถ้ามันเสียบได้อันนึงมันก็ต้องเสียบได้ทุกอันนะฮะ เห็นไหมครับ นะแน่นนะแน่นเลยไม่ต้องกลัวนะครับ อันนี้คือสายปลั๊กประกอบไปแล้วอันนี้คือปลั๊กหัวกลมนะครับทั่วๆไปนะครับปลั๊กพวกนี้ส่วนใหญ่มันจะหลวมนะฮะมันจะหลวมนะครับ อันนี้เขาก็งอมานิดนึงแล้วนะครับแต่ก็ นะครับ แต่ปลั๊กรุ่นนี้นะครับมันเสียบกับปลั๊กหัวกลมได้นะครับแล้วมันไม่หลวมด้วยนะฮะ นะครับ เนี่ย นะครับ นะครับเสียบให้ดูนะครับว่ามันเสียบได้แล้วมันแน่นนะครับ โอเคนะฮะ แล้วก็เป็นปลั๊กตัวนี้นะครับเป็นปลั๊กตัวนี้ นะครับ นะครับเนี่ยเสียบได้มิดเลยนะครับเสียบได้มิดเลยนะครับ นะครับ เวลาเสียบนะครับก็นะครับดันเข้าไปนะครับเวลาดึงนะครับเราก็เอามือ ช่วยมันนิดนึงหรือว่าถ้ามันติดอยู่ในแหลกนะครับเราก็นะครับ ค่อยๆดึงออกนะครับเพราะปลั๊กมันแน่นนะครับ โอเคแบบนี้เสียบได้นะครับ เรามาดูปลั๊ก Newtech แบบนี้หัวใหญ่แบบนี้นะครับดูที่เสียบได้ไหมนะครับ นะครับเสียบได้เห็นไหมครับ เสียบได้สนิทเลยนะครับ ค่อยๆโยกดึงออกนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ เสียบได้นะครับ ที่ชาร์จแบตที่ชาร์จโทรศัพท์อะไรก็เสียบได้หมดนะครับเห็นไหมครับว่ามันเป็นปลั๊กนะครับที่ใช้งานได้จริงนะครับมันเป็นปลั๊กที่ใช้งานได้จริงนะครับ ก็ ลูกปลั๊กก็ใช้งานได้จริงนะครับ บางท่านเห็นราคาถูกไงนะครับชุดประกอบนะครับราคาถูก 1,090 บาทเองนะครับก็เลยไม่มั่นใจนะครับว่ามันใช้งานได้จริงไหมของที่ผมขายทุกอย่างนะครับสามารถใช้งานได้จริงหมดนะครับชุดประกอบก็สามารถลงแข่งได้ลงงานกลางแจ้งได้หมดนะครับ ปีคอร์สก็สามารถใช้งานได้ทุกอย่างนะครับโอเคนะครับก็ถือว่าคลิปนี้นะครับก็มา รีวิวให้ดูแล้วกันนะครับ โอเคส่วนท่านใดสนใจนะครับหรือต้องการติดต่อสอบถามนะครับ ก็สามารถนะครับติดต่อผมทาง ID Line นี้ได้เลยหัสกร35นะครับ คำว่าหัสกรกับ35นี่ไม่ต้องเว้นวรรคนะครับ หัสกรแล้วก็35เลยไม่ต้องเว้นนะครับ แล้วก็เบอร์โทร 0655491425 นะครับก็ ถ้าท่านใดติดต่อต้องการติดต่อเร่งด่วนก็สามารถติดต่อทาง2ช่องทางได้เลยนะฮะ หรือจะมีอีกอย่างหนึ่งคือเป็นลิงก์ Facebook นะครับเป็นลิงก์ Facebook ส่วนตัวผมจะทิ้งไว้ใต้วิดีโอนี้นะครับเป็นลิงก์ Facebook นะครับก็สามารถกดเข้ามานะครับมาติดตามนะครับหรือว่าจะมา inbox ทักเฟซเข้ามาก็ได้นะครับผมก็ยินดีให้คำแนะนำนะครับหรือต้องการสั่งซื้ออะไรนะครับผมก็ยินดีให้คำแนะนำนะฮะลูกค้าที่สั่งของไปประกอบนะครับ สั่งของกับผมไปนะครับผมก็ช่วยนะครับ แนะนำจน สำเร็จเลยนะครับก็โอเคนะครับผมก็ขอรีวิวแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ